เคยสงสัยกันไหมครับว่ายุคโบราณสมัยโรมันเนี่ยเขาดูกีฬาอะไรกัน อ่า คือเวลาเราพูดถึงกีฬาเนี่ยปัจจุบันใช่ไหมเราก็ดูฟุตบอลดูบาสเกตบอลเงี้ยอ่ะพวกอินเดียอาจจะดูคริกกงคริกเก็ตเนาะ แต่ไอโรมันเนี่ยอ่าโรมันในที่นี้หมายถึงโรมัน original เนาะเนโรอ่าซีซ่าทั้งหลายเนี่ย เขาทำอะไรกันอ่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไปเข้าโคลอสเซียมเนาะซึ่งในโคลอสเซียมเนี่ยมันก็จะมีกีฬาที่เราแบบว่าเข่นฆ่ากันสารพัดสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็น gladiator ถูกปะเอาพวกทาสเอาอะไรมาอู้ใส่เกราะต่อสู้กันถูกปะอ่าจับคนไปสู้กับสัตว์บ้างหรือว่าเติมน้ำแล้วเอาเรือมายิงกันมาสู้กันก็มีนะ แต่ทีเนี้ย ประเด็นก็คือว่าพอโรมันตะวันตกเนี่ยมันโอเคแหละมัน outdate มันล่มสลายแล้วเนาะเราเก็บข้าวเก็บของย้ายไปโรมันตะวันออกหรือว่าไบเซนไทน์เนี่ย อ่าเราเปลี่ยนศาสนาคู่บ้านคู่เมืองเป็นศาสนาคริสต์ทีเนี้ยศาสนาคริสต์เนี่ย มันจะปล่อยให้คนมาฆ่ากันไม่ได้เป็น gladiator ถูกปะไอ้กีฬาเนี่ยที่แบบว่าสู้ในโคลอสเซียมเอา gladiator มาสู้กันเนี่ยมันก็เลยโดนแบน ทีเนี้ยเราก็เลยต้องหาความบันเทิงแบบใหม่คืออะไร เราก็ต้องแข่งรถม้าแทนยังไงล่ะเออซึ่งสนามแข่งรถม้าในโรมันตะวันออกเนี่ยโอ้ใหญ่ระดับแบบว่าฮิปโปโดมเนี่ยนะใหญ่ระดับ หนึ่งแสนที่นั่ง ใหญ่มากๆเลยเนาะซึ่งไอ้กีฬาแข่งรถม้าเนี่ยก็คือว่าเราก็จะโอเคแหละอ่านั่งคุมรถม้าใช่ไหมมีม้าสองตัวบ้างสี่ตัวบ้างเนาะโดยที่ก็จะแข่งกันแบบว่าวิ่งเป็นรอบๆนี่แหละใครวิ่งครบเจ็ดรอบก่อนคนนั้นชนะ ซึ่งไอ้การวิ่งเนี่ยโอ้ยมันแบบว่ามันไม่ใช่แบบว่าวิ่งแบบน่ารักน่ารักนะ มันเบียดกันได้เว้ยเออซึ่งไอ้เบียดกันได้เนี่ยเวลามันเบียดกันถูกปะรถคว่ำเนี่ย คนขับอ่ะตายได้เลยนะ และประเด็นคือแบบว่าเออมันไม่ใช่แบบว่าแข่งกันธรรมดานะมันมีแบบว่าแบ่งทีมด้วยเออแบ่งทีมเชียร์กันด้วยว่าใครเชียร์สีฟ้าสีเขียวอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยนะ ว่าไอ้กีฬาแข่งรถม้าเนี่ย มันเกือบทำให้จักรพรรดิคนหนึ่งตายได้ไงเนาะเราทำคลิปไว้ด้านล่างเลยแล้วนะเออเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจักรพรรดิจัสติเนียนเนาะยุคทองของไบเซนไทน์ยุคทองของโรมันตะวันออกเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ